สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ คาบนี้ก็พบกับครูพี่ป๊อปอีกเช่นเคย ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม คาบที่แล้วเราก็จบกันในหน่วยที่ 2 ไปแล้ว คาบนี้เราจะมาต่อกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การปกครองส่วนท้องถิ่นของไทย เราจะมาเรียนรู้เรื่องอำนาจหน้าที่และความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่น เรามาเริ่มเรียนพร้อมกันเลยนะคะ
อำนาจหน้าที่และความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่น การปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยแบ่งออกเป็น องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล และการปกครองพิเศษ คือกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยานะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจ โครงสร้างองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจ ประกอบด้วย ฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติเรียกว่าสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ฝ่ายบริหารเรียกว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีสมาชิกสภาจังหวัด ซึ่งมีจำนวนแตกต่างกันไป ตามจำนวนของประชากรในเขตเลือกตั้ง บทบาทหน้าที่และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หน้าที่ในการบริหารงาน ให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัด เข้าดำรงตำแหน่ง โดยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัด ดำรงตำแหน่งอยู่ในวาระ 4 ปี นับจากวันเลือกตั้งนะครับ มาดูองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตกันนะครับ โครงสร้างขององค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต ประกอบด้วย ฝ่ายนิติบัญญัติเรียกว่าสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และฝ่ายบริหารเรียกว่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบล สภาองค์การบริหารส่วนตำบล มีสมาชิกการบริหารส่วนตำบล หมู่บ้านละ2คน องค์การบริหารส่วนตำบลใดมี1หมู่บ้าน จะมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน6คน องค์การบริหารส่วนตำบลที่มี2หมู่บ้าน จะมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวนหมู่บ้านละ3คนนะครับ หน้าที่และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งของนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทำหน้าที่ในการบริหารงาน ให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ตำบล และดำรงตำแหน่งโดยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเขตพื้นที่ตำบล ดำรงตำแหน่งอยู่ในวาระ4ปี นับจากวันเลือกตั้งนะครับ เทศบาล โครงสร้างของเทศบาล เทศบาลมี3ประเภทได้แก่ เทศบาลนคร เทศบาลเมือง และเทศบาลตำบล ซึ่งประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติเรียกว่าสภาเทศบาล จำนวนสมาชิกสภาเทศบาลมีดังนี้ สภาเทศบาลนคร 24 คน เทศบาลเมือง 18 คน เทศบาลตำบล 12 คนนะครับ ฝ่ายบริหารเรียกว่า นายกเทศมนตรี ซึ่งประกอบด้วยนายกเทศมนตรี1คน และเทศมนตรีตามประเภทของเทศบาลดังนี้ เทศบาลตำบลมีเทศมนตรีไม่เกิน2คน เทศบาลเมืองมีเทศมนตรีไม่เกิน3คน เทศบาลนครมีเทศมนตรีไม่เกิน4คนนะครับ บทบาทหน้าที่และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งของนายกเทศมนตรี นายกเทศมนตรีทำหน้าที่ในการบริหารงานให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนในเขตพื้นที่ของเทศบาล เข้าดำรงตำแหน่งโดยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเขตเทศบาล ดำรงตำแหน่งอยู่ในวาระ4ปี นับจากวันเลือกตั้งนะครับ การปกครองพิเศษ กรุงเทพมหานคร โครงสร้างของกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติเรียกว่า สภากรุงเทพมหานคร และฝ่ายบริหารเรียกว่า ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สภากรุงเทพมหานครประกอบด้วยสมาชิก ซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร สภากรุงเทพมหานครประกอบด้วยประธานสภา1คน รองประธานสภาไม่เกิน2คน กรุงเทพมหานครแบ่งพื้นที่ออกเป็นเขต แต่ละเขตมีสำนักงานเขต โดยมีผู้อำนวยการเขตเป็นผู้รับผิดชอบ และมีสมาชิกสภาเขตจำนวนอย่างน้อยเขตละ7คน อยู่ในตำแหน่งคราวละ4ปี สภาเขตประกอบด้วยประธาน1คน และรองประธาน1คน มาจากการเลือกตั้งของสมาชิกสภานะครับ บทบาทหน้าที่และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำหน้าที่บริหารงานให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร เข้าดำรงตำแหน่งโดยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ดำรงตำแหน่งอยู่ในวาระ4ปี นับจากวันเลือกตั้งนะครับ เมืองพัทยา มาดูโครงสร้างเมืองพัทยากันนะครับ เมืองพัทยาประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติ เรียกว่า สภาเมืองพัทยา ฝ่ายบริหารเรียกว่า นายกเมืองพัทยา สภาเมืองพัทยามีจำนวนสมาชิก 24 คน มาจากการเลือกตั้งของผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเมืองพัทยา ประธานสภาเมืองพัทยา1คน และรองประธานสภาเมืองพัทยา2คน มาจากการคัดเลือกของสมาชิกสภาเมืองพัทยานะครับ มาดูบทบาทหน้าที่และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งของนายกเมืองพัทยากันนะครับ นายกเมืองพัทยามีหน้าที่ควบคุมและรับผิดชอบในการบริหารกิจการของเมืองพัทยา เข้าดำรงตำแหน่งโดยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเขตพื้นที่เมืองพัทยา ดำรงตำแหน่งอยู่ในวาระ 4 ปี นับจากวันเลือกตั้งนะครับ นักเรียนครับ ประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเมือง โดยการเลือกตั้ง ผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้งต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ 1. มีสัญชาติไทยและมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ 2. มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่ตนมีสิทธิเลือกตั้งมาไม่น้อยกว่า 90 วัน 3. ไม่มีลักษณะต้องห้าม เช่น วิกลจริต และไม่เป็นพระภิกษุสามเณร หรือเป็นผู้ต้องขัง และอยู่ในระหว่างเพิกถอนสิทธินะครับ มาดูความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นส่วนราชการที่จัดตั้งขึ้นในกระทรวงมหาดไทย มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการส่งเสริม สนับสนุน องค์กรปกครองท้องถิ่น โดยการพัฒนาและให้คำปรึกษา แนะนำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในด้านการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น การบริหารงานบุคคล การเงิน เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความเข้มแข็ง และมีศักยภาพในการให้บริการสาธารณะนะครับ
ท้ายนี้ครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำลงในสมุดหรือกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ เรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นของไทย ครูจะให้นักเรียนค้นคว้าข้อมูลการปกครองส่วนท้องถิ่นที่นักเรียนอาศัยอยู่ แล้วบันทึกลงในแบบบันทึกที่คุณครูทำให้นะคะ นักเรียนสามารถตกแต่งตามความชอบของนักเรียนได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อก่อนส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ